สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับฟิล์มอีกแล้ว วันนี้เราจะมาแต่งหน้าลุคซัมเมอร์กันดูจากการแต่งตัวคิดว่าจะไปทะเลนะคะ แล้ววันนี้ก็คือแบบดู TikTok เยอะทุกคนแล้วฟิล์มก็แบบเลื่อนเจอแต่คลิปแต่งหน้าไม่ว่าจะเป็นแบบพี่สาวจีนสายฝอหรือว่าจะเป็นพวกตามเทรนด์ makeup ใดๆนะคะคือนั่งดูได้ทั้งวัน วันนี้ก็เลยอยากจะมาแต่งหน้าอยู่บ้านค่ะทุกคนเอาไว้ถ่ายคอนเทนต์ลง TikTok เฉยๆก็เลยออกมาเป็นลุคนี้นะคะ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าวันนี้ฟิล์มแต่งหน้าโดยใช้เครื่องสำอางอะไรกันบ้างก็ดูคลิปนี้ให้จบ เพราะว่าเครื่องสำอางเราก็คือแบบถุงเดิมนะคะ เพิ่มเติมของเยอะขึ้น เพราะว่าซื้อมาใหม่อีกแล้วทุกคนขยันซื้อแต่ว่าก็ไม่ได้แต่งไปไหนนอกจากแต่งถ่าย TikTok อยู่บ้าน <laughs> ก็นั่นแหละค่ะทุกคนไม่พูดเยอะเดี๋ยวเรามาดูฟิล์มแต่งหน้ากันดีกว่า มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันแล้วก็เนี้ยลงกันแดดไปแล้วนะคะ ฟิล์มใช้เป็นของเคียโนตัวนี้เลย นี่นะคะ ช่วงนี้ก็จะใช้กันแดดบ่อยนิดนึงเพราะว่าไม่ว่าเราจะอยู่ในบ้านหรือนอกบ้านอ่ะเราก็ควรทากันแดดที่หน้านะคะ ทุกคนจะได้ไม่เกิดฝ้ากระแต่ว่าฟิลบอกว่าพี่ฟิล์มใช้กระอะไรอ่ะแบบใช้อะไรเขียนกระใช่ป่ะฟิล์มก็แบบอะไรคือปกติไม่เคยเขียนไม่เคยคิดจะเขียน แต่พอฟิลทักฟิล์มก็แบบรีบเดินไปส่องกระจกกับทุกคนว่ากระอะไรเออพอเห็นก็แบบเออมันเป็นกระช่วงตรงเนี้ยทุกคนคือเกิดจากการที่เรานั่งอยู่ในออฟฟิศอะไรเงี้ยแล้วมันโดนพวกแสงจากโคมไฟหลอดไฟอะไรเงี้ยบ่อยๆนะคะก็อาจจะทำให้เกิดฝ้ากระก็ได้คือไม่โดนแดดก็อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกคนนั่นแหละฟิล์มก็เลยลงกันแดดช่วงนี้พยายามแบบว่าบำรุงหน้านิดนึงมาเดี๋ยวเราก็จะลงเป็น cushion นะคะ cushion รอบนี้ฟิล์มจะใช้เป็นของ Laneige นะคะทุกคนนี่ก็จะใช้เป็นเบอร์ ยี่สิบสาม เอ็น นะคะ ลงไปเลยโบโบะมาก็คือแต่งอยู่บ้านนะทุกคนความแบบอยากแต่งเอามาถ่าย TikTok ใดๆนี่นะคะสีเขาก็จะแบบว่าใกล้เคียงกับผิวอะเพราะฟิล์มไม่สามารถใช้เบอร์ยี่สิบเอ็ดได้เพราะมันจะขาวโบ๊ะเกินนี่กงกะอะไรไม่มีแล้วทุกคนจริงๆอะอยากลองแต่งสายฝอแต่ฟิล์มอะไม่มีพวกเครื่องสำอางบางอย่างที่เขาใช้ใช้กันก็เลยแบบไม่ได้แต่งสักทีคอนทง contour เขาใช้กันยังไงฟิล์มก็ไม่มีอะหรือเราต้องไปขอสุชารัตน์เราถึงจะแบบเออแต่งได้อ่าแล้วก็ออกมาเป็นประมาณนี้นะคะวันนี้ก็อยากใช้คอนซีลเลอร์นี่ก็ใช้เป็นของลากานะคะทุกคนเบอร์ศูนย์หนึ่งมาคือซื้อมาก็แบบไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ โอเค หน้าก็คือเนียนเลยทุกคนก็ออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะมาลงเป็นเป็นเป็น เป็นอะไรดีคือในหัวแบบไม่มีแผนเลยว่าอยากแต่งแบบออกมาเป็นประมาณไหน แต่ว่าก็อยากลองแต่งแบบพอสอจีนนะทุกคน หาเครื่องสำอางในกระเป๋าก่อน กระเป๋าเดิมนะคะ เพิ่มเติมของเยอะมาก ได้ลงได้ลิปมาใหม่ ก็ไม่เชิงใหม่ทุกคนฟิลเพิ่งแกะมาใช้อะไรเงี้ยกำลังคิดอยู่ว่าควรลงแป้งก่อนดีไหม อันนี้ก็คือจะใช้เป็นของชามิสนะคะ ก็เขาจะมาแบบเป็นคู่กับแป้งแบบนี้ แต่จริงๆก็คืออยากลงอะไรที่มันเป็นสีชมพูที่แบบเขาลงกันตรงเนี้ย ปุ๊บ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 ใดๆ ไหนลองสิ อยากรู้ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวหาก่อนหาวงหาบัชก่อน ชึบ อ่ะ ก็จะใช้เป็น La Beauty นะคะ สีโฮปทุกคน มันต้องแบบชมพูขนาดไหนอะ อ่ะ จึ๊บ จึ๊บ ลงไป เขาลงตรงไหนเราก็ลงอะ เนี่ยที่เห็นเขาใช้ใช้กันคือมันเป็นช่วงแบบ ตรงเนี้ยหรือเปล่า ฉันดูมายังไง ไม่รู้ งงไปหมดแล้ว แล้วบางคนเขาก็จะแบบใช้อะไรไม่รู้ขาวๆอะ ฟิล์มก็ดูดูมาทุกคน มัวซัวมัวตัวมาก แต่ความแบบอยากลองอะไรใหม่ๆทุกคน อยากแต่งหน้าแบบ feel แบบใหม่ๆ อันนี้คือขอใช้มือ เออ เขามีแบบชมพูตรงนี้ด้วยอะ หรือหรือดูผิด <laughs> หรือดูผิด ผิดสูตรหรือเปล่า เออ แปลกๆ ฉันไปดูใครมาเนี่ย เออ ชมพูมาก แต่ไอชมพูข้างบนนี่แปลกๆนะ มามามาเดี๋ยวลงแป้งต่อนะคะ กลบความเป็นสีชมพูหน่อย คือวันนี้แบบตั้งใจแบบ เออ เอามาถ่าย TikTok เลยนะ แต่งหน้าลุคเนี้ย ต่อไปเราจะมาเขียนคิ้วนะคะ ใช้เป็นของ ทู พี Original Oh My Brow ฟิล์มใช้เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะทุกคน เขียนตามทรงคิ้วใดๆ อยากจะบอกว่าหัวมันเล็กเขียนง่ายมาก เออ แล้ววันนี้ใส่คอนแทคมาด้วยคือแบบ รู้สึกว่าชอบลายนี้มาก ต้องสวยแล้วปะ มา ออกมาเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน ปัดคิ้วกัน คิ้วของเราจะออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้ แล้วก็เพิ่งได้นี่มาใหม่ทุกคน ก็จะเป็นของ ทู พี เหมือนกันน้องเป็น Brow Mascara Lift and Lock แต่ว่าเห็นเขาว่าแบบเออปัดหัวคิ้วอะไรเงี้ย มันก็จะแบบทำให้คิ้วของเรามันฟุ้งๆ ฟูๆ ฟองๆ ละอองฟิว โอ้โห เพิ่งเคยใช้ คือซื้อมาสักพักแหละ เพิ่งได้แกะใช้ เฮ้ย คือมันโอเคนะ ปกติไม่ค่อยแบบว่า ปัดหัวคิ้วเท่าไหร่ แต่วันนี้แหละขอปัดอะไรที่ไม่เคยทำเราจะทำ ควรทำอะไรอีกกับเปลือกตา เออ คือฟิล์มอะซื้อนี่มาทุกคนของ บี เอ็น บี นะคะ เป็น อันนี้ ดีมแอนอะไรอะ ดีมอะไรไม่รู้ เบอร์ศูนย์สามนะคะทุกคน นี่ จะเป็นโทนแบบน้ำตาลน้ำตาล สวยมาก คือฟิล์มก็ยังมีแบบอันอื่นอีก ก็จะมีของ อี ทู ดี อีก แต่ อี ทู ดี อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ทุกคน เห็นปะ จะเห็นไหม แต่ด้าน นั่นแหละ นั่นแหละ กำลังคิดอยู่ว่าจะใช้อันไหนดี แต่ก็น่าจะใช้เป็น ตัวนี้ที่เพิ่งถอยมาใหม่นะคะ จะมาแกะใช้ สามารถใช้นิ้วได้หรือไม่ ใช้นิ้วแล้วกัน ไปที่สีนี้ก่อน น้ำตาลแบบน้ำตาล เอาไปเลยทั่วเปลือกตานะคะ สีเข้ม สรุปแต่งไปแต่งมาออกฝอ ถูลงไปทุกคน ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะหาสีแบบ เข้มๆมาตัดตรงขอบตานิดนึง หาก่อน น้องหลบซ่อนอยู่ที่ใด ต้องหาแป้งหัวเล็กๆอีก อยู่ไหนล่ะ คือ ของอยู่ไหนที่จะเอาอะ อ่า ใช้แป้งหัวแบบฟุ้งๆอันเล็กๆ ใช้เป็นโรแมนต์ตัวเดิมนะคะ <laughs> เยินมาก ใช้สีน้ำตาลทุกคน น้ำตาลนี้ ขอบตาข้างล่างเอาเลย แล้วก็ช่วงแบบหางตา ออกมาเป็นประมาณนี้ ฉันพอใจกับสิ่งนี้แหละ ต่อไปต่อไปเห็นเขาเขียน dolly eye กัน อยากเขียนอยากมี อันนี้คือมันเป็นของตอกตอกทุกคนน้องเป็น Eye Shadow Pen นะคะ เป็นแท่ง แบบนี้ พิมก็ใช้บ่อยอยู่นะ อันนี้คือสีเขาเห็นปะ เออเราก็จะมาเขียนแบบ ขอบใต้ตาตรงนี้ คือเราต้องทำแบบใต้ตาให้มันมีถุงใต้ตาแบบนี้ป่ะ มันจะได้เห็นว่าเราควรเขียนช่วงตรงไหน เอ้ย เราทำตาอย่างนี้ด้วย <laughs> แล้วก็ ไม่มีที่เขาแบบใช้ใช้กันอ่ะ ขอใช้เป็นที่เขียนคิ้ว เขียนเส้นขอบตรงนี้ โอ้โห แล้วเราค่อยใช้นิ้วแบบเบนๆนะ เนี่ยเป็นเส้นแหละ เกินมาก ได้ปะเนี่ย มันดูแบบ ได้ได้แหละ ได้ มามามาต่อไปนะคะ เราก็จะมาเขียนตา อายไลเนอร์ ก็จะใช้เป็น บี เอ็น บี นะคะ นี่เลย ใช้จนเยินมันคือศูนย์หนึ่งแหละ สีดำ ก็จะเขียนแบบ ยาวๆ ไม่ ก็ไม่ได้ยาวมากทุกคน อ่า ประมาณนี้ <laughs> ยาวปะ ไม่ยาวหรอก สรุปข้างเนี้ยสวย แต่ข้างนี้อะไรไม่รู้อะ แต่ไม่เป็นไร เราไม่อยากแก้นะคะ เราก็เอาประมาณนี้แหละ แล้วก็ แล้วก็ ไปซื้อไฮไลท์ของ โอ ดี บี โอ มาทุกคน น้องเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ เป็น Pearl สีแบบไข่มุก น้องคืออะไรอะ Pocket Highlight นะคะ เป็น Glow Up เนี่ย จะมาลองใช้กัน ใช้ในคลิปนี้คลิปแรก แล้วจะเป็นคลิปสุดท้ายหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องแบบมานั่งใช้ไฮไลท์อะ เพราะเราไม่ใช่สายแต่งหน้าขนาดนั้น ว้าย มามา โอ้ คลิปนี้เหมือนเด็ก เหมือนเด็กหัดแต่งหน้า คือเขาต้องใช้อันไหนแปรงอันไหนอันนี้ละกัน แล้วก็ไถขึ้นไปเลย ไม่สามารถเป็น beauty blogger ได้นะ เพราะว่า ไม่รู้เลยว่าแต่ละอย่างแบบ เขาเอามีไว้ใช้ทำไร อุ๊ยจมูกเงามาก แต่แก้มมันเงาได้แค่นี้จริงเหรอ หรือ หรือทำอะไรผิดหรือเปล่า แล้วก็ส่วนขนตานะคะทุกคน ดัดขนตาก่อน จริงๆอ่ะได้นี่มาใหม่ด้วย มาสคาร่าอันใหม่ของอะไรอะ จูดี้ดอเหรอ แต่จริงๆก็คือ ได้วอซาโดมา คืออย่าใช้คำว่าได้มีนานแล้วทุกคนแต่ว่าไม่เคยติดให้ดูในคลิปเลย แต่ว่าไว้รอบหน้าแล้วกันรอบนี้จะมาใช้จูดี้ดอให้ดูว่าหัวเขาเฟี้ยวจัดทุกคนน้องเป็นหัวแบบเหล็กอย่างเงี้ย เออแล้วแบบ ปัดปุ๊บจึ้งจัดช่อง่ายมาก แต่วันนี้ไม่จัดนะเพราะว่า ขี้เกียจอะ เนี่ยแต่ว่าขนตารอบนี้รู้สึกปัดแล้วเป็นช่อเองเห็นปะเป็นช่อเอง เออ ธรรมชาติสร้างขึ้น ด้วยมือเรามา จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด แต่ฟิลบอกว่าจัดช่อง่ายนะพอใช้อันเนี้ยเพราะฟิลเป็นคนที่ชอบจัดช่อขนตา สวยยัง สวยหรือยัง ส่วนปาก ไปถอยนี่มาทุกคน Color Glam ให้ทายว่าซื้อเพราะอะไร ตอบถูกเอาไปห้าบาท ก็คือซื้อเพราะแพ็กเกจทุกคนแพ็กเกจน่ารักมาก ฟิล์มเอาเบอร์ ศูนย์สองกับศูนย์เก้ามานะคะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวจะมาใช้สี ศูนย์เก้าให้ดูแล้วกันวันนี้ เดี๋ยวจะมาทาข้างนอกกับข้างใน รวมๆกัน เดี๋ยวข้างในขอทาเป็นของลากาสเบอร์ศูนย์ห้าก่อนนะคะทุกคน แล้วก็ข้างนอกอ่ะ เดี๋ยวเอาเป็นศูนย์เก้าของ Color Glam เพราะว่าศูนย์เก้า Color Glam มันจะเป็นสี feel แบบชมพูชมพูหน่อย เราอยากได้แบบสองมิติสอง layer เนี่ยดู ฉ่ำมาก ส่วน Color Glam ก็ตรงขอบปากช่วงบริเวณแบบด้านนอก กระจกให้ดูให้ใครดู ฉ่ำมาก ชอบ แล้วก็แล้วก็จะใช้จะใช้ใช้อะไรหน้าเมื่อกี้ อ้าว สิ่งที่อยากใช้ไปไหนแล้ว ทุกคนฟิล์มอยากใช้ลากาศูนย์หนึ่งอะ เฮ้ย น้องอยู่ไหน อ้าอยู่นี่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  น้องคือศูนย์หนึ่งเป็นพิกซี่นะคะ มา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  คือ เห็นเขาว่า อุ้ย ใช้แล้วปากแบบถังหูลู่อะ เออเหอ ถังหูลู่จริงไม่เถียง ปากแบบอิ่มมาก อิ่มอะไรไม่รู้ แต่รู้สึกว่าแก้มวันนี้มันก็ไม่ได้ชมพูขนาดนั้น หรือเราควรเพิ่ม เฮ้ย ถ้าเพิ่มฟิล์มก็จะใช้เป็นตัวนี้ทุกคน เป็นคริสตัลบัต ขอเพิ่มนิดนึง เป็นไงล่ะ เนี่ยแหละคุณผู้ชม หน้าวันนี้ พร้อมแล้ว พร้อมเป็นดาวตอกตอกละ นี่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  นี่คือสิ่งที่แบบนั่งแต่งเมื่อกี้ แบบงงๆ แต่ฉันชอบปากสุด เฮ้ย วันนี้คือผ่าน สำหรับฟิล์มคือผ่าน สำหรับคนดูไม่รู้เหมือนกันนะคะ หรือว่าใครอยากให้ฟิล์มมาแต่งหน้าโทนไหนบอกได้ แต่ตอนนี้คือขอไปทำผม แต่งตรงแต่งตัวดีๆ เดี๋ยวจะมาให้ดูแบบ finish look อีกทีหนึ่งนะคะทุกคน นี่ก็คือสิ่งที่แต่งออกมา นี่ทุกคนฟิล์มก็ทำผมเรียบร้อยแล้วนะคะ ออกแนวแบบเหมือนจะไปทะเลอะ เออ คือปิดคลิปปุ๊บเดี๋ยวฟิล์มดิ่งไปบางแสนแล้วนะ อ่ะ ทุกคนนี่ก็คือออกมาแล้วเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ทุกคนว่าไง ได้หรือไม่ได้ แต่สำหรับฟิล์มคือได้ ปลอบใจตัวเองหรือเปล่า แต่ฟิล์มรู้สึกว่าเออฟิล์มไม่ค่อยได้แต่งหน้าแบบตาม TikTok หรืออะไรขนาดนั้น ก็ปกติก็ everyday look ทั่วไปนะคะ ไม่ได้แต่งไปไหนหรือแบบเออต้องแต่งออกงานใดๆนะคะ ก็เลยแต่งได้ออกมาเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวไว้รอบหน้าไปหาซื้อเครื่องสำอางใส่ฝอมาแต่งดีกว่า อยากลองเล่น อยากแบบเขียนหัวตาอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้ก็คือได้ไปประมาณนี้ก็ขอให้ทุกคนชอบนะคะ หรือว่าอยากดูคลิปอะไรกันอีกก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ตอนนี้ฟิล์มเรียนจบแล้วพร้อมถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูจ้า งั้นสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย